สวัสดีครับนะครับ มื้อนี้ทีมปลาดุกอุยนะครับ เรา แวะมาทำบุญอยู่วัดนะครับ ก่อนที่จะเข้า อ่า งานแสดงมื้อแลงนะครับ เราแวะมาที่ พระธาตุหนองสามหมื่นนะครับผม ที่วัดพระธาตุหนองสามหมื่นครับ นะ ตอนนี้ก็มีทางคณะครูนะครับพาเพิ่นพานักเรียนมาทัศนศึกษา มา ทำบุญนะครับ เดี๋ยวตรงนี้
ถามขอแล้วกันว่า
เราสิพาทัวร์ทั่วไปรอบวัดนะครับ โอ้วันพระ มื้อนี้บ่มี ดอกไม้จะมีแค่วันพระ
โอ้เห็นฝุ่นพระนอนเห็นพระนอนบ่ฝุ่น
อืม
พระนอนไปลง
พานอน
พระนอน
พระนอน
เขาเจ้าบ่ได้เอิ้นจำวัดบ่อ้าย
มองที่
นี่บ่รู้เดะนี่ผมถามอีหลี
อะไร
หรือเป็นชื่อของชื่อของเพิ่นบ่
ตอนนี้นะครับผมกับ นี่นะครับผมโทรศัพท์มันสุดเลย
อันนี้ห้ามขายหรือดื่มเหล้าในวัดนะครับ มันผิดกฎหมายเด้อพี่น้อง
มีที่ไรสุดบ่แม่นแม่น
นี่แหละอ่านฮอดป้าย อันนี้คือสร้างเสร็จแล้วหรือว่ายังไง
ไล่ไล่ช่องหนึ่งไป
หรือยังไม่เสร็จ
พี่น้องครับ
อันนี้พระนอนโอ้
โอ้
เขาจะสิสร้างศาลาใส่เหรอหรือ
น่าจะสร้างศาลา
เอ๊ะ
อันที่ว่าเป็นอันเงาไม้คือคือตั้งใจอัน
บ่บ่ผมว่าน่าจะเฮ็ดศาลา
เฮ็ดแบบนี้
น่า
อันนี้พระนอนนะครับ
น่าจะเป็นศาลา เนี่ยนะ
แสดงว่าวัดใหญ่เติบอยู่เดะนี่
นี่แหละเนาะ
อ๋อยังรอบวัดบ่
เอากับทั่วเราวัดไปเลย คลิปนี้จะมีสาม อี พี นะ
ผม ต้องบอกตามตรงเลยว่า โดนแล้วที่ผมบ่ได้มาวัดแบบนี้
โดนแล้วอะเนาะ
แม่นครับที่
โดนตัวใดมา
ที่ที่ผมได้ไปวัดนี่ก็คือ ไปฟังลำ
บ้า
ไปฟังลำ
ไปวัดเดี๋ยวไปฟังลำ
แม่น เอาเขาเจ้าหมอลำไปตั้งในวัดเนาะ ไปฟังลำ งานเขาแข่งกีฬากีฬาเนี่ยงานหยังเดินวัดอยู่บ้าน
ขี้หลอกนี่เป็นแนวไหน
กีฬาที่คล้ายๆกีฬาแต่ว่าหั้งบ่ทันได้เป็นกีฬาสิแต่งตัวซื่อๆ
ที่เขาวัดล่าสุดคือไปยายเขาสาก
อ๋อแต่ว่าแม่นอยู่บ้านอยู่บ้านงานเขาสากงานหยังนี่ไปไปอยู่ แต่ว่าถ้าแบบตั้งใจมาวัดจั่งซี้ก็นี่แหละโดนแล้ว โดนก็คือนานนะครับ ว่ามันอยู่ในในพู้นเราบ่ทันได้ย่างเข้าไปเดะ
อยู่ในในหุ่นมังกร
เราบ่ทันได้ย่างเข้าไปเบิ่งเดะกด
บรรยากาศแบบดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เราก็เข้าแต่จุดที่เพิ่นให้เข้าได้ครับ
เราจะเข้าในเฉพาะในจุดที่นะครับเป็น
แต่บรรยากาศ
มันสิแก้ไขแนวใดบ่กดวะ
บรรยากาศเงียบดีดี
เอามันยังมึงรูปปั้นก่อนนะ
มันเป็นแนวนี้
มันแก้ไขได้เพราะว่า มันขอคอมเมนต์ยาว
เนาะ เมื่อกี้อั่นขี่รถเข้ามาเนาะเห็นอั่นรูปปั้นเพิ่นผมว่าโอ้ยนั่นเดี๋ยวคนบักหลายว่าติให้แทนเพิ่นเฮ็ดอั่น
เป็นรูปปั้นในนรก
รูปปั้นยืนร่วมกันไว้นรกแต่เพี้
เออ
พี่คือรู้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอากับมีหอกมั้งอย่างเนาะ
เอาตินึก <laughs> นึกว่าไปเห็น ป๊าด
ยังรูปปั้นไล่ๆนั่นเสือบ่เนาะ เออ
พระองค์บักใหญ่ไหมครับ
ฤาษี
ไม่สี
เอ่อลักษณะนามของพระก็คือพระสงฆ์ เรียกเป็นรูปนะครับ พระพุทธรูปเนี่ยเอิ่นเป็นองค์
เออมีความรู้เว้ย
เทคนิคเทคนิคการจำก็คือพระสงฆ์หนึ่งรูปพระพุทธรูปหนึ่งองค์ครับ
คลิปนี้มีความรู้
อ๋อเนี่ยเขาเจะสิสร้างศาลาใส่อีหลี
เนี่ยนี่เขา
นี่มีฐาน
รูปปั้นมันคือพ่อแหลมแท้
ว้าวไปทัว
เอา เอาพ่อแหลมแต่งตัวเป็นฤาษีแหม
อย่าว่า
คือพอเหลี่ยมจังเลย
มาขึ้นเลย
คาถายังก็กด
เรียนมาได้เรียนมาได้
เอาเดี๋ยว
นี่เดี๋ยวบันเทศท่านเหรอนี่
โอ้ โอ้โอ้เพิ่นเพิ่นนั่งสมาธิอยู่
ไปเข้าไปไปไปพระธาตุได้ไปไปไปพระธาตุกลับขึ้นมาครับ
เข้าไปทางอื่นปะ
ไป
อ๋อบริเวณนี้เขาเจ้ามานั่งสมาธิมาสงบ
ก็เบิ่งได้แต่ว่าเบาๆเอา
นั่ง ก็ดูได้แต่ว่า
อืมความยาก
เราเสียงดังบ่ได้ครับแต่ปกติวัดก็ไม่ให้เสียงดังอยู่แล้วแหละครับ แต่เราสิเป็นคนที่คุยกันเสียงดังจักหน่อย
ถ่ายรูปในเด้อถ่ายรูปถ่ายรูป รูปไว้เฮ็ดปก
ถ่ายก็ต้องถ่ายระยะไกลแหละ
เพิ่นเฮ็ดท่าหยังน้อ คือเฮ็ดตา
อันไหน
นี่ยาก
เอาก็กำลังสิไหว้นะกำลังพนมมือเห็นไหม
อันใด
นี่ไหมเห็นรูปรูปปั้น
โอ้คุกกี้เสียงไทาย
โอ้ขอโทษนะ
เราก็บ่ได้ย่างตากแดดจั่งซี้โดนแล้วเดะ
ฟัง
ปางหยังเกาะ
ใส่
พี่ดูจากไหนอ๋อนี่ไง พระพุท
อืม
ธ
สงสารเก็บไปแล้วเนาะ
เขาไปเบิ่งนี่ไกลๆเบิ่งล่ะว่ามันใหญ่ปานใด
แสดง ปาฏิหาริย์
ว่ารูปภาพเพิ่นใหญ่
ฐานะพระ
อืม เออ แบบนี้ครับ
ผมบอกง่ายเลยนะครับ เดี๋ยวตาม เจ้าของช่องมันไป พี่อาจู เป็นเจ้าของช่องที่ เปิดคลิปขึ้นมาเราบ่เคยเว้าอิหยังอยู่ในคลิปกับของเลยนะครับ ให้ผมจับกล้องให้แล้วเลาก็สิย่างให้ผมถ่ายซื่อซื่อ นินทาระยะเผาขน